เป็น Vios โฉม สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็มีติดตั้งเป็นพับกระจกอัตโนมัตินะครับพับตรงรุ่นนะครับ ล็อกรถก็จะพับให้อัตโนมัติครับคลายล็อกก็จะกางอัตโนมัตินะครับ จะรู้ทันทีว่ารถเราล็อกไม่ล็อกนะครับ สังเกตกระจกมองข้างได้เลยนะครับ นี่ก็รถเราล็อกอยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ตัวปุ่มเดิมก็ใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีตัดฟังก์ชันใดๆของรถเราครับ กดพับกดกางก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มีกระจกซ้ายเป็นขึ้นลงออโต้นะครับ ปกติจะเป็น manual นะครับ ก็ขึ้นลงเป็นออโต้นะครับ สั่งจากฝั่งไหนก็ได้ครับ อ่า เป็นออโต้หมดนะครับ ครับ แล้วก็มีก้านปัดน้ำฝนนะครับ ก็เป็นของเดิมก็จะไม่มีหน่วงนะครับ ของเดิมก็จะเป็นธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็เป็นก้านหน่วงนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ มีหน่วงให้นะครับ อ่าบนสุดก็จะช้าสุดนะครับ ข้างล่างก็จะเร็วนะครับ อ่า หน่วงสามวินะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตัวนี้มีพวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะครับ ก็เดินระบบ multifunction นะพร้อมใช้งานครับ วางสายรับสายเลื่อนเพลงนะครับ เป็นหนังใหม่นะครับ มือหนึ่งนะครับ สภาพสวยครับ Vios Yaris Altis นะครับ ก็เป็น Altis โสม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Vios ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นหนังได้ฝาแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานปกติครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่า เพิ่มเสียงลดเสียงก็ใช้งานปกตินะครับ จอ Android ก็เดินต่อให้นะครับ เลื่อนสถานีนะครับต่างครับ โหมดนะครับ โหมดก็จะกลับมาเซตกลับมาหน้าเดิมนะครับ หน้าหลักนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับโทรออกวางสายครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมก็รับติดตั้งเดินระบบให้นะครับ สนใจพวงมาลัยวงไหนก็ทักมาครับ รับติดตั้งเดินระบบพร้อมชุดสายไฟนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม แปด ครับ สนใจชุดไหนก็ทักมาได้วันนี้ขอบคุณมากครับ